นี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองจังหวัดลำพูนครับพี่หนึ่ง
ครับผมซึ่งสถานที่นี้ตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
มาแอวเหนือกันที่จังหวัดลำพูนครับ เดินทางจากกรุงเทพง่ายๆ วิ่งบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งเส้นพหลโยธินเข้าทางหลวงหมายเลขสามสิบสองผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่างทองถึงนครสวรรค์ก็ให้วิ่งต่อบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านจังหวัดกำแพงเพชรตากลำปางและต่อด้วยทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดจนถึงจังหวัดลำพูนด้วยระยะทางประมาณหกร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองนะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้พื้นบ้านอีกแห่งหนึ่งของเมืองลำพูนนะครับซึ่งจะจัดแสดงเกี่ยวกับสภาพวิถีชีวิตแล้วก็สภาพสังคมของคนลำพูนในอดีตเมื่อราว
อืมครับ
ครับ
หนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องประวัติกันนะครับ
ครับ
โอ้
ผม
นี่นี่เมื่อกี้ผมแอบไปซนมา
ได้เลยครับ ครับ
อยากให้พูดถึงอันนี้สักเล็กน้อยครับ
อ่าครับผมอ๋อตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นป้ายนะครับรางวัลที่ได้รับจากสมาคมสถาปนิกสยามในการอนุรักษ์อาคารดีเด่นนะครับซึ่งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพ
และที่ที่สองหนุ่มของเราอยู่กันตอนนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนครับที่นี่ตั้งอยู่บนถนนวังซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนอยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติลำพูนซึ่งเปิดให้ชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยล่ะครับ
ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น
ครับผม
ภาพนะครับของสถานที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองนะครับหรือว่าในอดีตก็คือคุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์นะครับก็คือในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับในอดีตเคยเป็นคุ้มเจ้านะครับหรือว่าเป็นบ้านของเจ้าราชสัมพันธวงศ์กับเจ้าหญิงสองล่านะครับ
อืม ครับ อ๋
ครับ
และเหล่าทายาทนะครับอ่าก็ก่อนที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองก็เป็นบ้านของเจ้ามาก่อนนะครับแล้วก็
อ ครับ
ครับ
หลังจากที่เป็นบ้านของเจ้าปุ๊บเนี่ยนะครับพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มพ่อค้าคนจีนนะครับเข้ามาซื้อพื้นที่ตรงนี้ต่อแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสร้างเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนนะครับ
ครับ อ๋อ
พอหลังจากที่สร้างเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปหาทำเลที่สร้างโรงเรียนใหม่ที่กว้างขวางกว่าเดิมนะครับ
อืม
ครับ
ก็ย้ายที่ทำการทั้งหมดออกไปตรงนู้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับเล็งเห็นถึงเอกลักษณ์ของตัวอาคารนะครับที่จะประดับตามจั่วบ้านแล้วก็ชายคาบ้านด้วยสระในนะครับจะเป็นไม้ท่อนเดียวที่ผ่านการกลึงตกแต่งนะครับเช่นแบบนี้นะครับอ่านะครับก็ประดับเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์การประดับบ้านเฉพาะของลำพูนนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ก็จุดนี้ที่ทำให้เทศบาลเมืองลำพูนสนใจแล้วก็เข้ามาเช่าต่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองครับผม
อืม อื
ปัจจุบันมีอยู่เยอะไหมฮะในลำพูนที่ประดับด้วย
มครับ
มีบ้านทุกหลังเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นบ้านเจ้าหรือว่าบ้านของชนชั้นสามัญครับผมแต่ว่าถ้าเป็นบ้านของเจ้าเนี่ยก็จะมีตัวสารในเนี่ยหลายตัวนะครับแต่ถ้าว่าเป็นเฉพาะบ้านของชนชั้นสามัญเนี่ยก็จะประดับเฉพาะจั่วบ้านเท่านั้น
อ๋อ ครับผม อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
ครับผม
ครับในส่วนของข้างบนชั้นสองนะครับก็จะจัดแสดงตัวสารในนะครับที่เป็นไม้นะครับที่มีอายุเท่ากับบ้านหลังนี้ก็คือมีอายุหนึ่งร้อยกับอีกห้าปีนะครับจะอยู่ในส่วนชั้นสอง
อืม
ครับอืม
นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสารในนะครับที่จะเป็นตัวประดับจั่วแล้วก็ชายคาบ้าน
ครับ
ที่เป็นสร้างจากไม้สักนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมเลยนะครับก็มีอายุเท่ากับบ้านหลังนี้ก็คืออายุหนึ่งร้อยกับอีกห้าปีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเกิดการผุกร่อนละก็เลย
ครับ อืม
ครับ
ทำการตัดลงมาแล้วก็มาใส่ไว้ในตู้โชว์สตาร์ฟไว้
ครับ
นะครับผม
ที่นี่นี่มีสารไนทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
อืม เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็คือถ้ามีมุมอยู่ตรงไหนเนี่ยมุมตรงจั่วบ้านมุมตรงชายคาก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับก็
ครับ อ๋อ
น่าจะร่วมๆยี่สิบตัวเห็นจะได้
ครับผม
ครับ ครับเพราะเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่พอสมควร
อ
ครับ
นะครับ
ืม
ครับผม
ได้ยินมีพระเก่าที่นี่อยากรู้ประวัติของพระเอ่อพระเก่า
อ๋อครับมีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญทางด้านนู้นเลยนะครับ
โอเค
ครับเชิญเลยครับ
อันนี้คืออะไรครับผม
อ๋อตรงนี้นะครับจะเป็นไฮไลท์นะครับของพระสกุลลำพูนของเรานะครับก็คือองค์พระรอดนะครับพระรอดจังหวัดลำพูนนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือท่านเนี่ยจะเป็นพระหนึ่งในเบญจภาคีของประเทศไทยนะครับอ่าก็คือครับก็คือเป็นพระที่ได้รับความเคารพนับถือ
อื ม
อย่างเป็นวงกว้างในประเทศไทยแล้วก็เป็นพระที่ได้ได้รับการเช่าหาภายในวงการพระเครื่องของประเทศไทย
โอ
ครับผม
ครับผม
้
ครับ
เบญจภาคีนั่นเอง
ครับครับตอนนี้ก็จะแสดงถึงเอกลักษณ์ของยุคศิลปะหริภุญชัยนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาพวกพี่ๆนะครับไปดูสภาพวิถีชีวิตของคนลำพูนในอดีตผ่านการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ด้านล่างนะครับครับเชิญเลยครับ
ครับผมดีครับ
ครับผม
พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูนที่นี่แต่เดิมเป็นคุ้มเจ้าสัมพันธวงศ์ซึ่งสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ครับ ลักษณะรูปทรงอาคารเป็นทรงปั้นหยางดงาม ในปัจจุบันทางเทศบาลเมืองลำพูนเขาจึงจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ประเพณี และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลำพูนเมื่อร้อยปีที่แล้วครับ
นี่คือที่ไหนอะไรยังไง โอ
อ๋อ้
ห้องอะไรเนี่ย
ครับตรงนี้จะเป็นห้องเรียนนะครับอ่าเป็นห้องเรียนเพราะมีกระดานดำเนาะนะครับ
นั่นไงนี่ไงมีกระดาน
อ๋อ
ครับ
แต่ก่อนที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องเรียนนะครับในสมัยที่เป็นบ้านเจ้าเคยเป็นห้องครัวมาก่อนนะครับห้องครัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็พอกลุ่มสมาคมพ่อค้าคนจีนเข้ามาซื้อพื้นที่ตรงนี้ต่อแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นห้องเรียนนะครับ
อืม ครับ
อืม
โดยใช้เก้าอี้โรงหนังลำพูนรามามาประกอบนะครับแล้วก็คนลำพูนในยุคนั้นเนี่ยที่เป็นคนลำพูนเชื้อสายจีนก็จะเข้ามาเรียนหนังสือตรงนี้นะครับ
อืม เก้าองเก้าอี้ก็คือแบบไปเอาของทางโรงหนังมาใช้
ครับ ครับผมเออแต่ก็เหมาะดีนะนั่งได้เยอะดูดิ
ครับใช่
ใช่
อืมแล้วมีส่วนอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ก็ส่วนอื่นก็จะเป็นห้องโถงด้านหน้าครับผมที่จะจัดแสดงเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้นะครับ
อืมครับ อ๋
อ๋อครับ
แล้วก็เป็น
อ
อู้ดีเลยฮะ
ส่วนของครับแล้วก็จะเป็นส่วนของนางสาวลำพูนนางสาวไทยด้วย
อยากไปดู อู้ยอยากไป
นะครับ
นางสาวไทยเป็นคนลำพูนเหรอ
ดูอยากไปดูอยากไปดู
เป็นคนลำพูนครับผมคนลำพูน
ครับ โอ้น่าสนใจครับอยากไปดู
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
ครับ
ครับ
ไปต่อในห้องต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปครับผมขอบคุณครับ
อ่าตรงนี้ถึงแล้วนะครับที่
โอ้ครับ
ผมบอกเมื่อกี้นะครับที่จะเป็นมุมที่ว่าจัดแสดงเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ของคนลำพูนในอดีตนะครับอย่างเช่นพวกเป็นเครื่อง ใช้ในครัวเรือนนะครับก็เป็นพวกแป้งพวกน้ำมันเครื่องประทินผิวนะครับพวกยาสามัญประจำบ้านพวกนั้นนะครับก็เป็นยาหม่องอะไรไปนะครับ
อืม ครับ อืม โหเยอะจริง
ครับนี่อย่างอันนี้เราก็จะเห็นผ่านตากันอยู่อย่างเช่นยาทำใจนะครับอ่า
ๆครับอ๋อก็มีบางอย่างที่คือคนในสมัยปัจจุบันก็อาจจะได้เห็นบ้างนะฮะ
ก็ ใช่อาจจะได้เห็นบ้างครับผมใช่แต่ว่าอย่างในส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นแล้วเพราะว่าเก่าเกินเพราะว่าอย่างน้อยก็คงจะมีอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับผม
เฮ้ยเอ้ยมียายาหอมด้วยอันนั้นเคยเห็น
อันไหนครับ
ยาหอมสีเหลืองครับอืม
เยอะ
วิอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์ดีดนะครับอ่า
อ้าวเหรอโอ้ย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่โทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เครื่องพิมพ์ดีดนะครับ
ครับเป็นรูปนางสาวไทยที่พูดถึงนะครับพาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมพาไปชมครับเชิญทางด้านนี้เลยครับผม
ได้ครับ โอ
เชิญเล้ยครับ
คนนี้เหรอครับ
ครับใช่ครับคนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับนางสาวไทยของลำพูนเราเนี่ยจะมีอยู่สองท่านนะครับ
ครับ
ท่านนี้ก็จะเป็นรองนางสาวไทยนะครับที่เป็นคนลำพูนคนแรกนะครับก็คือคุณนวลสวัสดิ์ลังกาพินนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูคนลำพูนคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับ ได้ครับ
ไปครับ
ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นมุมของภาพของนางสาวไทยนะครับที่เป็นคนลำพูนคนแรกนะครับก็คือคุณสุชีราศรี
ครับ
ครับ
สมบูรณ์นะครับท่านนี้ก็จะเป็นความภูมิใจของคนลำพูนอีกท่านหนึ่งนะครับนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับโดยท่านแต่งงานกับนักธุรกิจชาวกำแพงเพชรนะครับในส่วนของประวัติก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อืม ครับ